เมื่อหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งได้บังเอิญไปสัมผัสกับหนังสือเวทมนต์เข้าจึงทำให้เธอได้รับพลังวิเศษมาโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Bureau of Magical Things มหัศจรรย์เวทมนต์อลเวง เวลาได้ผ่านมาอีกหลายวันที่โรงเรียนสอนเวทมนต์ของเหล่านางฟ้ากับเอลฟ์ในระหว่างที่ไคล่าได้เดินทางมาถึงยังห้องสมุดอาจารย์แม็กเวลก็บอกว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายจะถึงวันประกาศมอบรางวัลแล้วพอไคล่าได้ยินแบบนั้นเธอก็สงสัยว่าประกาศมอบรางวัลอะไรดาร่าจึงบอกว่ามันคือการให้รางวัลของ DMI ซึ่งในปีนี้ห้องสมุดของอาจารย์แม็กเวลจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานแล้วลิลลี่ก็บอกว่าไคล่าจะต้องมาร่วมงานนี้ด้วยเพราะมันเป็นงานสำคัญที่สุดของเราผู้มีเวทมนต์เนื่องจากโรงเรียนเวทมนต์ทั้งหมดจะพากันเดินทางมาร่วมงานที่นี่ต่อจากนั้นเมื่อไคล่าได้กลับไปถึงที่บ้านก็เห็นว่าตอนนี้พ่อของเธอกำลังเตรียมของสำหรับตั้งแคมป์อยู่พ่อบอกว่าตั้งแต่ที่แม่ของไคล่าตายไปเขาก็ไม่มีโอกาสได้ออกไปตั้งแคมป์ข้างนอกอีกเลยดังนั้นในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้มันก็ตรงกับวันเกิดของแม่ไคล่าพอดีเขาจึงจะถือโอกาสนี้ในการพาไคล่าออกไปตั้งแคมป์ด้วยกันและสตีฟก็คิดว่าจะเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตอน 4 โมงซึ่งพอไคล่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ถามพ่อว่าขอเลื่อนไปอีกวันหนึ่งได้หรือเปล่าแต่สตีฟก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นจะได้นอนค้างแค่คืนเดียวและเขาก็อยากจะไปตั้งแคมป์ให้ทันก่อนที่ฟ้าจะมืดไคล่าก็เลยไม่อยากจะขัดใจพ่อเพราะรู้ว่าการออกไปตั้งแคมป์ในครั้งนี้มันมีความหมายมากเธอก็เลยยอมตกลงรับปากว่าจะไปด้วยถึงแม้ว่าพรุ่งนี้เธอจะมีงานที่โรงเรียนสอนเวทมนต์อยู่แล้วก็ตามต่อจากนั้นเมื่อลิลลี่ได้เข้ามาหาไคล่าที่ห้องเพื่อจะได้เลือกชุดให้กับไคล่าว่าพรุ่งนี้ควรจะใส่ชุดอะไรไปร่วมงานดีซึ่งในระหว่างนั้นไคล่าก็ถามลิลลี่ว่าถ้าหากหลังจบพิธีมอบรางวัลแล้วเธอจะขอตัวกลับออกมาก่อนได้หรือเปล่าแต่ลิลลี่ก็บอกว่าหลังจากที่จบพิธีมอบรางวัลเสร็จมันก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ปาร์ตี้ร่วมกันและนี่ก็เป็นงานสำคัญมากสำหรับผู้มีเวทมนต์ถ้าหากว่าไคล่ากลับก่อนมันจะทำให้เธอดูไม่ดีในสายตาคนอื่นจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งถึงวันจัดงานพิธีมอบรางวัลแล้วเหล่าผู้มีเวทมนต์ก็ต่างเดินทางมารวมตัวกันที่ห้องสมุดและในระหว่างนั้นดาร่าก็ได้พาไคล่าไปแนะนำให้พ่อของเขาได้รู้จักซึ่งพ่อของดาร่ามีชื่อว่าจาเลตและเป็นคนใหญ่คนโตที่ทำงานอยู่ใน DMI แต่ว่าในขณะที่ดาร่ากำลังเดินไปเอาเครื่องดื่มที่ด้านหลังจาเลตก็ได้บอกกับไคล่าว่าตอนนี้ดูเหมือนลูกชายของเขาจะมีใจให้กับเธออยู่แต่เขาเชื่อว่าดาร่าถูกลิขิตมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้จึงไม่คิดว่าไคล่าจะเหมาะสมกับลูกชายของเขาต่อจากนั้นเมื่อพิธีมอบรางวัลได้เริ่มขึ้นชอนก็ทำการประกาศรางวัลต่างๆให้กับคนที่มีความสามารถโดดเด่นในปีนี้ออกไปรับรางวัลที่หน้าเวที ซึ่งในระหว่างนั้นไคล่าก็เห็นว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเตรียมตัวเดินทางออกไปตั้งแคมป์กับพ่อไคล่าก็เลยส่งข้อความไปหาปีเตอร์ว่าให้เขาช่วยไปทวงเวลาพ่อของเธอให้ทีแล้วเธอก็คิดจะแอบหนีออกไปจากงานโดยไม่ให้ใครรู้แต่ว่าทันใดนั้นชอนก็ได้ประกาศรางวัลพิเศษให้แก่คนที่สามารถควบคุมเวทมนต์ได้อย่างยอดเยี่ยมและคนที่ได้รับรางวัลนี้ไปก็คือไคล่านั่นเองทำให้ไคล่าก็เลยต้องกลับเข้าไปในงานอีกครั้งเนื่องจากตอนนี้ทุกคนกำลังหันมามองเธออยู่ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์ที่ตอนนี้กำลังทวงเวลาสตีฟอยู่ที่บ้านพอเวลามันได้ผ่านไปและไม่เห็นว่าไคล่าจะกลับมาสักทีทำให้สตีฟคิดว่าสงสัยไคล่าคงไม่อยากไปกับเขาแน่ก็เลยส่งปีเตอร์มาที่นี่เพื่อให้ทวงเวลาเอาไว้สตีฟจึงรู้สึกเสียใจแล้วเดินหนีกลับเข้าไปในห้องทันทีและในขณะเดียวกันนี้ที่ทางฝั่งของห้องสมุดหลังจากจบพิธีมอบรางวัลเสร็จแล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังเริ่มปาร์ตี้ไคล่าก็คิดที่จะหนีกลับบ้านอีกครั้งแต่ว่าทันใดนั้นเธอก็ได้ยินจาเลตที่กำลังคุยอยู่กับชอนและออล่าซึ่งจาเลตนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ชอนได้มอบรางวัลให้กับไคล่าเพราะเขาคิดว่าเธอไม่สมควรจะได้มาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำแต่ชอนก็บอกว่าเราควรจะยอมรับไคล่าให้เหมือนกับคนอื่นๆด้วยเนื่องจากตอนนี้ไคล่ามีพลังของลูกแก้วอยู่ในตัวดังนั้นควรจะทำดีกับเธอเอาไว้ดีกว่าคิดจะเป็นศัตรูกับเธอพอไคล่าที่แอบฟังอยู่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ทุกคนแกล้งทำเป็นดีกับเธอเพียงเพราะว่ากลัวพลังของลูกแก้วที่อยู่ในตัวเธอเท่านั้นซึ่งจาเลตก็ยอมรับออกมาตรงๆว่าพวกเขากำลังหวาดกลัวพลังของไคล่าอยู่เพราะเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกมันดันมาอยู่ในตัวของเด็กสาววัยรุ่นแถมเธอยังเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาโดยกำเนิดอีกและออล่าก็ได้เล่าให้เขาฟังหมดแล้วว่าในตอนที่เธอกำลังเข้ารับการทดสอบเธอเลือกที่จะทิ้งหน้าที่แล้วหันไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งหมายความว่าเธอนั้นเป็นฝ่ายมนุษย์อย่างแท้จริงและไม่เหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในโลกของเวทมนต์พอได้ยินแบบนั้นไคล่าก็ยิ่งรู้สึกเสียใจเข้าไปอีกเพราะเธอต้องทิ้งพ่อเอาไว้ที่บ้านเพื่อจะได้มาร่วมงานกับทุกคนที่นี่ทำให้ไคล่าจึงคิดผิดเป็นอย่างมากที่อุตส่าห์ยอมเสียสละครอบครัวของเธอแต่ว่ากลับถูกจาเลตพูดจาไม่ให้เกียรติแล้วไคล่าก็ใช้เวทมนต์หายตัวหนีกลับไปที่บ้านทันทีจนกระทั่งพอเวลามันได้ผ่านไปจนตกเย็นซึ่งก็เลยเวลาที่สตีฟจะต้องออกไปตั้งแคมป์แล้วในระหว่างที่เขากำลังนั่งดูวิดีโอเก่าๆของแม่ไคล่าอยู่นั้นไคล่าก็ได้ตามเข้ามาหาบอกว่าขอโทษที่เธอมาสายเพราะเธอลืมว่าวันนี้มีนัดกับพ่อพร้อมกับรีบชวนให้พ่อออกเดินทางไปตั้งแคมป์แต่ว่าตอนนี้สตีฟไม่มีอารมณ์ที่อยากจะไปแล้วและคิดว่าไคล่าคงจะโตเป็นผู้ใหญ่ก็เลยไม่อยากจะออกไปตั้งแคมป์กับพ่อเหมือนเมื่อก่อนซึ่งสตีฟก็บอกว่าพ่อเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วเขาก็เดินหนีจากไปโดยไม่คิดจะชวนไคล่าออกไปตั้งแคมป์อีกแล้วต่อจากนั้นเมื่อไคล่าได้กลับเข้าไปถึงที่ห้องของเธอก็เจอกับลิลลี่และลักซี่ที่กำลังเข้ามารออยู่ในห้องลิลลี่บอกว่าตอนนี้ดาร่ากำลังทะเลาะกับพ่อของเขา หลังจากที่จาเลตพูดจาไม่ดีใส่ไคล่าเมื่อตอนกลางวัน แต่ว่าเมื่อทั้งสองคนได้เห็นสีหน้าของไคล่าที่ตอนนี้ดูไม่มีความสุขเลย พวกเธอก็ถามไคล่าว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไคล่าจึงบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดของพ่อ แต่ว่าเธอกลับไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขา ซึ่งเธออยากจะชดใช้เวลาที่เสียไป แต่ว่าไม่รู้จะต้องทำยังไงดี พอลิลลี่กับลักซี่ได้ยินแบบนั้น พวกเธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเอง และในระหว่างที่สตีฟกำลังหาของกินอยู่ในห้องครัว จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากข้างนอก พอตามออกไปดูก็เห็นว่าตอนนี้ไคล่ากำลังนั่งรออยู่ พร้อมกับได้เตรียมทุกอย่างสำหรับการตั้งแคมป์เอาไว้ เพื่อจะได้ให้สตีฟมาฉลองด้วยกันกับเธอในค่ำคืนนี้ ซึ่งสตีฟก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ว่าไคล่าสามารถเตรียมทุกอย่างเร็วขนาดนี้ได้ยังไง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วทั้งสองคนก็ร่วมฉลองด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดทั้งคืน